คลิปนี้แสบจะมาเล่าประสบการณ์เกือบตายตอนไปเที่ยวเมืองจีน สวัสดีครับแสบจากเพจเที่ยวเตะฝุ่นนะครับแล้วตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง WhatsApp นะครับผมคลิปนี้แสบจะมาเล่าประสบการณ์เกือบตายตอนไปเที่ยวเมืองจีนให้ทุกคนได้ฟังนะครับผมเดี๋ยวลองมาฟังกันดูว่าทำไมแสบถึงเกือบตายที่นั่นแล้ว เกือบตายเพราะสาเหตุอะไรขอบอกเลยว่า ถ้าแสบตายเพราะสาเหตุนั้นจริงๆอ่ะแม่งเป็นอะไรที่โคตรของโคตรของโคตรของโคตรน่าอาย แล้วก็มันอาจจะเป็นข้อคิดให้กับใครหลายๆคนที่จะไปเที่ยวที่นั่นด้วยนะครับผมว่าต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง เพราะว่าถ้าเราไม่เตรียมตัวก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบเดียวกับแสบก็ได้เพราะว่าไอเหตุการณ์ครั้งเนี้ย ที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันเกิดมาจากอีโก้ของแสบโดยล้วนๆด้วยความที่ตัวเองมีอีโก้สูงมากบอกว่า ไม่เป็นไรหรอกหน้าไม่เป็นไรหรอกหน้าเดี๋ยวเรามาฟังกัน ก็คือแสบจะไปเที่ยวกันที่เมืองแชงกรีล่าซึ่งเป็นเมืองที่อยู่อาศัยของชาวทิเบตเราก็อยากรู้นะว่าชาวทิเบตเนี่ยเขามีวัฒนธรรม มีชีวิตการเป็นอยู่ยังไงแล้วก็ด้วยความที่เราหาข้อมูลมาดูภาพมาเนี่ย ที่นั่นคือสวยมาก แล้วมันก็เป็นความใฝ่ฝันครั้งหนึ่งของ คนที่เกิดในประเทศที่ไม่มีหิมะนะครับผมเราก็อยากจะไปประเทศที่มันมีหิมะอยากไปดูว่ามันเป็นยังไงแล้วทีนี้ที่แชงกรีล่าตัวเมืองของเขาอ่ะมีความสูงจากระดับน้ำทะเลอ่ะประมาณ 3,300 เมตรทุกคนคิดว่า 3,300 เมตรนี่มันสูงไหมถ้านึกภาพไม่ออกนะกรุงเทพมีความสูงจากระดับน้ำทะเลแค่ 1.5 เมตรแต่ที่นั่น 3,300 เมตรนั่นคือเขาเรียกว่าอะไรในคือพื้นที่ราบของเขานะพื้นที่ที่แบบว่าไม่ใช่บนยอดเขาอ่ะ นั่นน่ะ 3,300 เมตรแล้วนะแล้วด้วยความที่มันสูงขนาดนั้นน่ะความกดอากาศอ่ะมันก็เลยต่ำพอความกดอากาศต่ำออกซิเจนในอากาศมันก็เลยน้อยพอออกซิเจนในอากาศมันน้อยมันก็เลยส่งผลให้เราอาจจะเกิดภาวะแพ้ที่สูงได้ก็คือเป็นโรคแพ้ที่สูงอ่ะโดยทุกคนนะไม่รู้หรอกเราเองก็ไม่รู้แสบเองก็ไม่รู้เพื่อนไม่มีใครรู้ว่า เราเป็นโรคแพ้ที่สูงหรือเปล่าโรคแพ้ที่สูงกับโรคกลัวความสูงคนละอย่างกันนะไม่เหมือนกันโรคแพ้ที่สูงอ่ะเราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราไปอยู่ในที่ที่มันสูงมากๆเราก็มีความกดอากาศต่ำ อันนั้นเราถึงจะรู้มันถึงจะแสดงอาการแล้วเราถึงจะรู้ตัวเองว่าอ๋อเราแพ้ที่สูงเว้ยเราเป็นโรคนี้เราเป็นโรคแพ้ที่สูงแต่โรคกลัวความสูงอ่ะมันเป็นอีกแบบหนึ่งโรคกลัวความสูงแค่บางทีอ่ะยืนอยู่บนสะพานลอยอ่ะถ้าคนที่เป็นอ่ะเขาก็จะเริ่มกลัวแล้วเริ่มกลัวเขาจะเริ่มมีอาการวิววิวมีอาการเวียนหัวเหมือนจะเป็นลมแล้วก็ไม่กล้าที่จะเดินขึ้นไปหรือว่าเดิน บนสะพานลอยเนี่ยเขาจะไม่กล้าเพราะฉะนั้นมันต่างกันทีนี้เขาก็เลยแนะนำว่าก่อนที่จะไปอ่ะเราควรต้องกินยาแก้แพ้ที่สูงก็เป็นยาพวกไดอะม็อกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยออกเสียงไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าซึ่งยาเนี้ยจะต้องไปขอกับแพทย์เท่านั้นก็คือต้องให้แพทย์เป็นผู้จ่ายยาให้แบบออกใบสั่งจ่ายยาให้เราไม่สามารถเดินไปซื้อตามร้านขายยาได้เหมือนเป็นยาที่เขาไม่ได้ขายทั่วไปจากที่อ่านมานะเราก็ต้องไปเล่าให้กับแพทย์ฟังว่าเราจะไปที่ไหนแผนการเดินทางอ่ะเราเป็นยังไงบ้างหมอหรือแพทย์เนี่ยเขาก็จะจัดยามาให้ว่าเราจะต้องกินยากี่เม็ดหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่แต่แสบไม่ทราบตรงข้อมูลนั้นอันนี้คืออ่านมาแล้วด้วยความที่เราอ่ะมั่นใจตัวเองว่าเฮ้ยกูไม่เป็นไรหรอกนาอะไรเงี้ยมันจะเป็นไรวะมันก็แค่ไปอยู่บนที่สูงอากาศน้อยเพราะว่าตัวเองอ่ะเคยไปที่คินาบาลูมาแล้วเคยไปปีนเขาที่คินาบาลูมาแล้วแล้วตอนนั้นน่ะไปอ่ะก็อ้วกแตกเว้ยแบบอ้วกแบบอ้วกแต่ตอนนั้นเราเข้าใจว่าเฮ้ยเราเพิ่งยัดป๊อปคอร์นเข้าไปแล้วก็กินนมตามแล้วก็เดินขึ้นเขามันเหนื่อยมากมันคงเกิดจากภาวะการเหนื่อยมันเลยอ้วก ก็เลยคิดว่าเอ้ย ก็ไม่น่าเป็นอะไรนะอะไรเงี้ยเพราะตอนลงมาก็ยังแบบก็แค่หมดแรงก็แค่ไม่ได้วิงเวียนถึงขนาดจะเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เราก็เลยเข้าใจว่า เฮ้ยกูไม่เป็น หรือเป็นก็เคยผ่านตรงนั้นมาแล้วร่างกายมันสร้างภูมิคุ้มกันแล้วมันรู้แล้วนี่มันเคยมาอยู่ที่สูงแล้วนี่มันก็ต้องเหมือนแบบต้องปรับตัวได้แล้วอะไรเงี้ยก็อีโก้มากก็คือน้องที่ไปด้วยอะไรเงี้ยก็บอกว่าเฮ้ยพี่แสบเราซื้อยามากินไหมบอกว่าไม่ต้องซื้อหรอกนู่นนี่นั่นก็เลยไม่มีใครไปหาแพทย์เพื่อที่จะขอยามาและที่แสบอ่านมาอีกหลายๆที่เนาะเขาก็แนะนำว่าปกติแล้วถ้าไปที่นั่นอ่ะควรที่จะเริ่มจากเมืองต้าลี่ก่อนเพราะเมืองต้าลี่ก็อยู่ระดับน้ำทะเลสูงเหมือนกันก็น่าจะเป็นหลักพันขึ้นเหมือนกันอะไรเงี้ย เราค่อยไปที่ lijiang แล้วจาก lijiang ค่อยไปที่แชงกรีล่าเพื่อให้ร่างกายของเราอ่ะมันปรับสภาพก่อนแต่แสบอ่ะพอลงเครื่องที่คุนหมิงก็ต่อเครื่องจากคุนหมิงไปลงที่แชงกรีล่าเลยมัน ก็เลยไม่ทันได้ปรับตัวอะไรเลยก็ไปที่นั่นโดยที่แบบว่ามันหน้ามันโหนกอ่ะเอาง่ายๆคือมันหน้ามันโหนกอ่ะแล้ว ก็ปกตินะพอไปถึงนั่นก็ปกติก็ยังเหมือนแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรผิดปกติก็เดินหาที่พักกันแล้วก็เดินถ่ายรูปกันไปพลางๆจนได้ที่พักแล้วก็เอากระเป๋าไปเก็บพอเอากระเป๋าไปเก็บก็ออกมาถ่ายรูปเล่นปกติหาอะไรกินปกติ เดินไปสักพักหนึ่งไปทั้งหมด3คนเพื่อนอีกคนนึงเริ่มมีอาการเพื่อนเริ่มแบบ เฮ้ยมึงว่ากูหายใจไม่ค่อยออกว่ะเราก็จริงเปล่าคิดมากไปเปล่า ก็ปกตินะก็เดินไปสักพักหนึ่งเพื่อนเริ่มแบบเริ่มแน่นหน้าอกเพื่อนบอกเฮ้ย มึงไม่ไหวว่ะต้องหาซื้อกระป๋องออกซิเจนละเราก็เฮ้ยทำไมเพื่อนเป็นอาการเรากับน้องอีกคนหนึ่งก็คือปกติ ก็เลยแบบไปเดินหาซื้อเอากระปังว่า <laughs> กระป๋องออกซิเจนให้เพื่อน ก็แบบไปด้วยกันนั่นแหละ แล้วก็ไปถามเขาว่าราคาเท่าไหร่เท่าไหร่เราก็ได้กระป๋องออกซิเจนมาพอได้กระป๋องออกซิเจนมาเพื่อนก็ฉีดปื๊ดแล้วเพื่อนก็แบบโหเพื่อนแบบโหกูโล่งมากเหมือนแบบสบายขึ้นมากอะไรเงี้ย เพื่อนก็ happy มากไอ้เรากับน้องอีกคนนึงก็ไม่มีอาการอะไรเลยเว้ยเราก็ ไงล่ะกูผ่านคีนาบาลูมาแล้ว กูขึ้นมาแล้วคีนาบาลูอ่ะสูงอันดับ4เป็นภูเขาที่สูงอันดับ4ในเอเชียเลยนะเว้ยสมัยก่อนเนี่ยไม่แน่ใจว่าตอนนี้อันดับที่เท่าไหร่นะแต่เมื่อก่อนถ้าจำข้อมูลไม่ผิดก็คือประมาณอันดับ4ที่คีนาบาลูเราผ่านมาแล้วเราก็ไม่เป็นไรหรอกพอเราเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยไปซื้อเนื้อจามารีมากินนู่นนี่นั่นบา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 เสร็จปุ๊บที่กลางเมือง แชงกรีล่ามันจะมีเหมือนเขาเล็กๆมันไม่เชิงภูเขาอะเอาไว้ให้เราเดินขึ้นไปเคาะระฆังอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าวัฒนธรรมที่นั่นอะมันจะมีระฆังอันใหญ่อยู่แล้วเขาก็จะถึงเวลาเขาก็จะหมุนระฆังแล้วคนก็จะไปช่วยกันหมุนมันเหมือนแบบว่าเป็นสิริมงคลกับตัวเองอะเอาง่ายๆเราก็เดินจะเดินขึ้นไปแต่ด้วยความที่ว่าเราไม่เคยออกกำลังกายมาก่อน ก่อนจะมาก็ไม่เคยเตรียมตัวด้วยก็บอกแล้วว่าอีโก้ ก่อนจะไปนู่นก็ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็ไม่ได้อะไรใดทั้งสิ้นพอเดินขึ้นไปหน่อยมันเริ่มเหนื่อยเว้ยพอเหนื่อยเสร็จปุ๊บก็เริ่มแบบเอ๊ะทำไมมันมวนท้องลืมเล่าไปอย่างนึงคือตอนที่แสบมาแสบอะเอามาม่ายัดมาในเป้ด้วยเว้ยแล้วพอมาถึงที่แชงกรีล่าแล้วเปิดเป้ออกแล้วเอามาม่าออกมาทุกคนเชื่อไหมฝามาม่ามันโป่งขึ้นมาเว้ยแสบก็เลยเข้าใจว่าอ๋อมันเกิดจากแรงดันอากาศแน่เลยแสบไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจากใต้เครื่องที่โหลดอยู่ใต้เครื่องหรือว่าเกิดขึ้นเพราะว่าที่เนี่ยมันมีแบบความกดอากาศต่ำมันก็เกิดแรงดันโป่งขึ้นมาอันนี้แสบไม่มั่นใจแต่ทุกอันนะโป่งหมดเลยอะฝาโป่งเหมือนแบบบวมอากาศเหมือนเวลาเราไปซื้อข้าวแกงแล้ววางทิ้งไว้คืนนึงแล้วมันปูดขึ้นมาอย่างนั้นอะ มันเป็นแบบนั้นเลยเว้ยเราก็เลยบอกโหเอาเรื่องเหมือนกันนะที่นี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้อ่ะกลับย้อนกลับไปตอนที่เริ่มเดินขึ้น มันก็เริ่มมีอาการเหมือนแบบเฮ้ยทำไมมวนท้องอะไรเงี้ยแล้วมันก็เริ่มเหนื่อย เริ่มแบบ ต้องเดินช้าๆเพราะอ่านรีวิวมาว่า ไปที่นั่นน่ะอากาศมันเบาบางใช่ไหมเราต้องใช้ชีวิตแบบ slow life ของแท้คนที่นั่นเขาก็จะใช้ชีวิต slow life ก็เขาก็จะไม่ค่อยวิ่งอะไรกันเท่าไหร่อย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบ slow life ไปกับเขาด้วยแล้วก็ค่อยๆเดินเดินเดินเสร็จแล้วก็หยุดเดินเดินแล้วก็หยุดแต่อาการมันก็ยิ่งเริ่มมายิ่งเริ่มมาเว้ยมันเริ่มมวนท้องจนมันไปถึงข้างบนสุดอะ แม่งปวดขี้ขึ้นมาซะงั้นอะน้องกับเพื่อนเราก็แบบว่ากำลังถ่ายรูปกำลังเฮฮาอะไรเลยกำลังที่จะรอระฆังที่จะแบบไปหมุนไปช่วยเขาหมุนระฆังอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปวดท้องขี้มากเว้ยแล้วเราก็แบบ เชื่อทำไงดีวะเราก็เลยเดินหาห้องน้ำบนนั้นเว้ยคือใครจะบอกใครจะมีเล่ามาว่าที่เมืองจีนห้องน้ำแบบสาธารณะมันสกปรกดูนะตอนนั้นคือไม่สนแล้วอะคือมันจะออกมาแล้วคือมันไม่ไหวแล้วคือในอากาศที่แบบว่าเย็นมาก15องศาแต่เหงื่อกูออกเข้าใจป่ะคือตอนนั้นกูไม่สนอะไรแล้วเว้ยคือกูต้องหาห้องน้ำกูต้องได้ห้องน้ำหาแล้วก็เดินไปก็ไปเจอเหมือนเป็นห้องห้องหนึ่งเว้ย เราก็เดินเข้าไปแล้วก็แบบเฮ้ยนี่ห้องน้ำเปล่าวะ ก็เลยเดินเดินมันมองดูเอ้าไม่ใช่วะไม่ใช่ห้องน้ำว่ะเราก็ไม่เจอห้องน้ำอยู่ดีเว้ยเราก็เลยแบบว่าไม่ไหวแล้วเราก็เลยเดินมาหาน้องกับเพื่อนบอกว่าเฮ้ยไม่ไหวว่ะต้องไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เลยว่าจะเดินลงไปเข้าห้องน้ำที่ห้องพักซึ่งจากตัวเขาอะกับห้องพักอะมันไม่ได้ไกลกันมากแต่ด้วยความที่ว่าความกดอากาศต่ำมันก็ต้องเดินช้าๆเดินเร็วไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นอาการเริ่มมาเริ่มแบบพอเราอั้นไว้อะอั้นไว้มากๆแม่งเริ่มหายใจไม่ค่อยออกเว้ยทีนี้ก็ต้องเดินช้าอีกในขณะที่ปวดขี้ชิบหายอะในขณะที่ปวดท้องมากอะเราอั้นถึงขั้นที่แบบว่าขั้นสุดอะแล้วในหัวก็คิดว่าเอ้ยหรือมันจะเป็นเหมือนแบบถ้วยมาม่าวะที่แบบในท้องเราแม่งเกิดก๊าซหรือเปล่าเกิดแรงดันหรือเปล่าแล้วมันเหมือนแบบมันจะปล่อยออกมาแล้วอะแต่เรามันอั้นมันอยู่อะแล้วเราก็เดินไปถึงห้องพักเว้ยตอนนั้นน่าจำได้เลยว่าพอเราเดินไปถึงห้องพักแล้วเราจะไขกุญแจมือเราสั่นแบบว่าไขผิดไขถูกไขแบบว่าเราจนเราต้องตั้งสติแบบว่าเฮ้ยไม่ได้ต้องใจเย็นต้องใจเย็นแล้วจนไขประตูออกไปได้เสร็จพอเราเข้าไปในห้องได้แล้วอะเราก็รีบวิ่งเข้าไปในห้องน้ำเลยเว้ย พอในห้องน้ำเสร็จถอดกางเกงแล้วก็นั่งแล้วก็ทุกคนเชื่อไหมมันมีแต่ลมเว้ยทุกคน แล้วมันก็แบบ ดังมากแล้วมันก็ปล่อยออกมาแบบเยอะมากหลังจากนั้นก็ค่อยถ่ายออกมาพอเราถ่ายอะไรเสร็จปุ๊บเราก็แต่งตัวแล้วก็เดินออกจากห้องน้ำพอเราเดินออกมาจากห้องน้ำคือมันหมดแรงมากเลยเว้ยเราก็เลยแบบลงไปนอนบนที่นอนเราก็มันก็อยู่ๆก็เหมือนแบบไม่ไหวอะร่างกายมันเหมือนมันเพลียจัดอะ ซึ่งปกติแล้วเวลาเราอั้นไว้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นไงเราก็เลยยิ่งคิดว่าเฮ้ยมันเป็นเพราะอะไรวะพอสักพักนึงแม่งปวดหัวเว้ยปวดแบบจี๊ดขึ้นมาเลยอะ เหมือนมันจะระเบิดอะเราก็แบบเอาแล้วกูเป็นอะไรวะเนี่ยกูแพ้ที่สูงหรือเปล่าวะเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วก่อนหน้านั้นที่เราจะมาที่เนี่ยเราก็อ่านเนาะรีวิวว่าคนแพ้ที่สูงอาการเป็นยังไงบ้างอะ ปรากฏว่าเว้ย มันก็มีทั้งคนที่เป็นแล้วก็ไม่ได้เป็นเว้ย แล้วก็มีบางคนที่ตอนแรกไม่ได้แสดงอาการอะไรเลยเว้ยแล้วพอจะกลับจากที่นั่นก็เสียชีวิตเว้ยหัวใจล้มเหลว มันก็เลยยิ่งทำให้เราแบบว่าเอ๊ะหรือมันเกิดจากภาวะอะไรวะแบบเนี้ยพอผ่านไปสักพักหนึ่งมันก็ยิ่งอาการปวดหัวมันก็ยิ่งแบบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนน้องโทรมาแบบว่าเพราะก่อนหน้านั้นเราบอกว่าเราจะกลับไปใช่ปะล่ะแล้วน้องโทรมาบอกเฮ้ยพี่แสบโอเคไหมมาไหมเป็นไรหรือเปล่าเห็นหายไปเลย เราก็บอกว่าเที่ยวกันเลยพี่ไม่ไหวอะพี่ขอนอนพักพี่แบบ ไม่ไหวอะไรเงี้ยน้องมันก็แบบเฮ้ยผิดปกติแล้วเพราะว่าปกติแสบไปไหนก็แล้วแต่ไม่มีทางอะที่แบบว่า ไปถึงแล้วแบบจะนอนพักก่อนแล้วแบบค่อยออกไปเที่ยวไม่มีทาง คือแสบนี่พอไปถึงเสร็จปุ๊บจะต้องแบบว่าออกไปข้างนอกไปหาที่ถ่ายรูปไปหาร้านนู่นร้านนั้นร้านนี้อะไรเงี้ยโดยเฉพาะไปต่างประเทศอะไม่มีทางแน่นอนที่ไปถึงแล้วจะเป็นมันมานอนซมอะไรอย่างเงี้ยไม่มีทางน้องมันก็เลยเดินกลับมากันแล้วก็แบบว่าเฮ้ยพี่แสบเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย บอกว่าเฮ้ยพี่ไม่ไหวพี่ปวดหัวมากพี่ปวดหัวจะระเบิดแล้วเนี่ย แล้วน้องก็เลยเอายาพารามาให้ อีโก้อีก ไม่กิน ไม่กินยาพาราน้องเอามาให้2 เม็ด เราบอกเออเดี๋ยวพี่กินพอเกิดมาแสบเวลาปวดหัวหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่แสบใช้วิธีนอนแสบไม่เคยกินยาพารา ยกเว้นตอนเด็กนะตอนเด็กที่แบบว่าเรายังไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยแล้วแบบ ที่บ้านก็ให้กินยาพาราเนี่ยอันนั้นอีกเรื่องนึงแต่พอโตมาแล้วอะไรก็ไม่กินยาพาราไม่เคยกินเชื่อเป็นความเชื่อส่วนตัวว่าให้ร่างกายแม่งต่อสู้เองมันจะได้มีภูมิคุ้มกันมันจะได้จดจำว่าอาการแบบนี้ มึงต้องรักษาตัวมึงเองนะอะไรเงี้ยซึ่งเป็นความเชื่อผิดๆหรือเปล่าแสบก็ไม่รู้แต่ว่าทำแบบนี้มาตลอดเว้ยแล้วตอนนั้นก็คือไม่กินก็ปล่อยให้น้องวางไว้แล้วน้องก็ออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยเพราะว่าเราต้องการพักผ่อนเราก็เลยแบบว่านอน ทั้งๆที่ปวดหัวอย่างนั้นอะแล้วก็ซมอยู่อย่างนั้นอะ จนสักพักใหญ่ๆน้องก็กลับเข้ามาอีกเพราะว่าน้องอะไปบังเอิญไปเจอกับ คนไทยคนหนึ่งก็คือชื่อพี่กุ้งนะพี่กุ้งตอนนั้นเขาก็ไปเที่ยวที่นั่นคนเดียวอะไรเงี้ยน้องไปเจอพี่กุ้งแล้วก็เล่าให้พี่กุ้งฟัง แล้วก็พี่กุ้งก็เลยเอายาแดม็อกมาให้เพราะว่าพี่กุ้งอะไปหาหมอมาแล้วก็ นั่นแหละทำตามวิธีการขอยานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็ได้มาแล้วหมอก็ให้ยามาแล้วมันเหลือ เขาก็เลยให้มาประมาณ2 เม็ดหรือกี่เม็ดเนี่ยจำไม่ได้ละเขาก็แบ่งมาให้เพราะว่าเขาว่าใกล้จะกลับแล้ว พอเขาแบ่งมาให้เสร็จปุ๊บน้องมันก็เลยรีบเอามาให้เรา พอเอามาให้เราเสร็จปุ๊บ เราก็ อีโก้อีก ไม่กินจะนอนอย่างเดียว เราก็เลยบอกให้น้องว่าเอาวางอันนี้คิดในใจนะว่าไม่กินไม่กิน เอาจะนอนจะนอนอะไรเงี้ยก็เลยบอกให้น้องเอาวางไว้แล้วก็ไม่กินจนน้องเซาซีบอกว่าพี่แสบกินยาจะได้ดีขึ้นเชื่อเหมียวเชื่อเหมียวพี่แสบกินยาอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกเฮ้ยมึงกินดิมึงตื่นมากินดิตอนนั้นก็บอกว่าโอ้ยกูอยากนอนกูอยากพักผ่อนก็เลยตื่นขึ้นมากินเพื่อที่จะแบบว่า อ่ะจะได้จบเรื่องนะแล้วจะได้ไปนอนอะไรเงี้ยก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วก็กินพาราไป2 เม็ด กินพาราได้เสร็จปุ๊บก็ตบยานั่นอีกเม็ดนึงอะไรเงี้ยกินเข้าไปไม่รู้ว่าถูกหรือผิดเลยไอ้กระบวนการที่กินรวมกัน3 เม็ดเนี่ยไม่รู้ว่าถูกหรือผิดแต่ว่าซัดไปแล้ว แล้วก็นอน หลับทั้งที่ยังปวดหัวอยู่แล้วในใจก็นึกว่าไอ้เชี่ยหรือว่ากูจะตายที่นี่วะ เพราะว่า เราอ่านมาเยอะไง ว่ามันมีคนที่เสียชีวิตที่นี่ด้วยแล้วตอนมาเที่ยวอะไรเงี้ยอาจจะเพราะว่าเขาไม่ได้กินยาด้วยอะไรเงี้ยคือคุยกับตัวเองแล้วว่าเฮ้ย ถ้ามันจะทรมานขนาดเนี้ยตายก็ตายเถอะอย่ามาทรมานขนาดนี้เลยถ้าจะตายก็ตายเลยไม่เอาไม่ต้องมาทรมานเพราะมันไม่ไหวอ่ะมันปวดจนหัวมันจะระเบิดอ่ะแล้วมันเป็นไม่ได้ปวดแค่แป๊บเดียวมันปวดเป็นระยะเวลานานแต่ก็ยังอีโก้อยู่ งงปะก็ยังแบบไม่แดกยา ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน แล้วก็ คุยกับตัวเองว่า ถ้าตายก็ที่นี่ก็ช่างมันเถอะเราถือว่าเราแบบใช้ชีวิตคุ้มแล้วเราได้เที่ยวในที่ที่เราอยากเที่ยวหลายที่แล้วอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบปลงแล้วอะตอนนั้นคิดอย่างเดียวเลยว่าตายก็ตายวะแต่ก็ยังแอบคิดอยู่ว่าถ้ากูตายขึ้นมาเนี่ย น้องๆมันจะทำยังไงกันวะอะไรเงี้ยมันจะต้องติดต่อใครเพื่อให้มารับศพเราหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นคิดกังวลเรื่องน้องอย่างเดียวเลยว่าเฮ้ยมันจะต้องทำตัวกันยังไงว่ามันไม่น่าจะทำตัวถูกกันไม่รู้จะติดต่อใครเพราะว่า shangrila มันไม่ได้บ้านเราอะเนาะแล้วมันก็ อยู่ห่างไกลกับตัวเมืองที่เมืองจีนอะไรเงี้ย แล้วเราก็ไม่ได้ทำประกันไปด้วยไม่ได้ซื้อประกัน ไปด้วยประกันบนเครื่องบินก็ไม่ได้ซื้อไปนั่นแหละแล้วทีนี้เราก็หลับ หลับหลับหลับไปตื่นมาอีกทีหนึ่งตอนเช้า ตื่นมาตอนเช้า แล้วเราก็เช็คตัวเองว่าเฮ้ยเรายังปวดหัวอยู่หรือเปล่าวะเฮ้ยแม่งไม่ปวดหัวว่ะ พอมันไม่ปวดหัวเท่านั้นแหละเราก็ เฮ้ยทุกคน let's go พอเราพูดคำนี้น้องก็ตื่นขึ้นมาบอกเฮ้ยพี่แสบหายแล้วเหรอบอกหายแล้วหายแล้วอะไรเงี้ยไม่เป็นไรแล้วไม่ปวดแล้วแล้วน้องบอกหูยค่อยยังชั่วตอนแรกคิดว่าแบบว่าต้องล่มทริปไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่ามาดูอาการพี่แสบดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเพราะว่า ทิ้งไว้ไม่ได้แน่นอนดูจากทรงแล้วอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบ พอมากปะแล้วน้องก็บอกว่านี่ซื้อมาให้เดี๋ยวเอารูปขึ้นให้ดูนะครับผมมันเป็นยาของจีนน้องก็ไปหาซื้อมาให้เป็นยาแก้แพ้ของจีนที่เขากินกันที่นั่นน่ะเป็นของที่นั่นเลยของในแชงกรีล่ามันเป็นขวดเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูตรงนี้ มันเป็นขวดแบบคล้ายๆขวดเล็กๆเท่าๆประมาณแป๊บทีนแต่ราคาแพงมาก50หยวน50หยวนนั่นคือประมาณ250บาทแพงมากแต่ที่สำคัญก็คือว่ามันอร่อยมากคนจีนนี่สุดจริงๆอ่ะเป็นการทำยาที่ออกมาได้อร่อยมากเรากินไปขวดนึงโอ้โหอยากจะกินอีกขวดตามเลยอ่ะคือมันอร่อยอ่ะ หรือว่าตอนนั้นไม่ได้กินอะไรเลยแล้วมันหิวอ่ะ แต่มันอร่อยมากจริงๆนะทุกคนแล้วเราก็กินไปแล้วเราก็แบบว่าอ่ะโอเคกูโดบไปขนาดนี้แล้วคงไม่เป็นไรละแล้วมันก็ไม่เป็นไรจริงๆเว้ย แล้วทริปที่เราจะไปก็คือไปขึ้นภูเขาซือขาคือทุกคนต้องเข้าใจนะว่าตอนนั้นน่ะอยู่ใน เมืองแชงกรีล่าก็สูงกว่าระดับน้ำทะเล 3,300 เมตรแล้ว ทีนี้ไปขึ้นบนภูเขาที่สูงอีก เราก็เกิดความกังวลในใจว่า เอ๊ะอาการแม่งจะกำเริบหรือเปล่าวะ แต่ก็ไม่เป็นเว้ย จนขึ้นไปเที่ยวอะไรมาเสร็จกลับมาก็โอเค ทุกอย่างปกติไม่เป็น ก็เป็นอันว่าจบ มันก็เลยเกิดข้อคิดกับตัวเองว่า เฮ้ย ต่อไปนี้อ่ะ ถ้าเราไปเที่ยวไหนอ่ะ เราต้องเตรียมเรื่องยา เราต้องหาข้อมูลให้ดีๆเว้ย เพราะว่าถ้าทริปเนี้ยแสบไปคนเดียวอ่ะ เพราะปกติแสบจะไปต่างประเทศคนเดียวบ่อยมาก ถ้าทริปเนี้ยแสบไปเที่ยวคนเดียว แสบเชื่อเลยว่าแสบไม่มีชีวิตรอดมาอยู่ตรงนี้แน่นอน เพราะว่าแสบคงไม่ไปกระเสือกกระสนที่จะหายามากิน คงปล่อยให้ตัวเองนอนอยู่อย่างนั้นอ่ะ แล้วก็ไม่ได้เตรียมยาอะไรไปเลยพาราไม่ได้เตรียมอะไรไปเลยอะไรเงี้ย ดีที่น้องยังเตรียมไปบ้าง แล้วก็ดีที่มีน้องกับเพื่อนไปด้วย เพราะว่า ทั้งสองก็ รีบไปหายา แล้วก็ดีที่ไปเจอพี่กุ้งก็ขอบคุณพี่กุ้งด้วยนะครับผมก็ พี่กุ้งก็เลยแบบว่าแบ่งยามาให้ มันเป็นความโชคดีหลาย ๆ อย่าง ก็เลยมีชีวิตรอดกลับมาตรงนี้ตอนนี้ได้นะครับ ก็ฝากข้อคิดไว้นะครับ ถ้าใครจะไปเที่ยวที่นู่นนะครับผมก็ ต่อให้ร่างกายตัวเองแข็งแรงขนาดไหนอ่ะก็ควรจะเตรียมยาไว้นะครับ เพราะแสบก็อ่านมาหลายหลายรีวิวนะเขาก็บอกว่าบางคนร่างกายแข็งแรงก็แพ้ที่สูงได้นะมันไม่เกี่ยวกับ เราไม่รู้อะว่าร่างกายเราจะแพ้หรือไม่แพ้จนเราไปอยู่ตรงนั้นน่ะ แต่ถ้าเราไม่อยากจะทดสอบอะเราก็พกยาไปกินไปดักไว้ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร ดีกว่ามาเป็นแบบแสบแล้วมันจะทำให้แบบว่า มันแย่มากเลยว่าตอนนั้นแสบทรมานมากนะครับ ก็ฝากข้อคิดไว้เท่านี้นะครับผมก็ คลิปนี้ก็เป็นอันว่าจบเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรจะมาเล่าก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปเล่าให้ฟังอีกนะครับผม สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยได้ไหม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับทริปนี้จะไปแชงกรีล่านะ เราจะมาดูกันนะครับว่าแชงกรีล่าจะเป็นอย่างไรบ้าง นั่งรอ พามาดูวิธีการย่างเนื้อจามารีนะครับ ที่นี่เขาดีจังเลยเขาจะไม่แบบว่าเผาเตาถ่านไว้ ไม่เผาถ่านไว้ก่อนเขาจะเผาแบบ ตอนย่างแล้วก็เอาลมเป่า จามารีจามารี